การขับเคลื่อนโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำร่องจังหวัดละหนึ่งหมู่บ้าน จังหวัดอุบลราชธานี คัดเลือกบ้านป่ามุง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลป่ามุง อำเภอเดชอุดม บ้านป่ามุงมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ไร่ พื้นที่ทำนา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ พื้นที่ทำการเกษตรอื่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ เช่น ยางพารา พืชผัก แปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาเป็นหลัก หลังฤดูทำนาก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยมีผลผลิตข้าวเฉลี่ยต่อไร่ สี่ร้อย กิโลกรัม ต้นทุนการผลิตเฉลี่ยต่อไร่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท จากการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน การวิเคราะห์ข้อมูลด้านการผลิต การตลาด และการวิเคราะห์ศักยภาพของเกษตรกร เพื่อขับเคลื่อนสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการหมู่บ้านและเกษตรกร ได้คัดเลือกสินค้าเกษตรมูลค่าสูง คือโคขุน เพื่อยกระดับการเลี้ยงโคให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งได้จัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าเพื่อให้เข้าถึงแหล่งทุน โดยได้กู้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเพื่อซื้อโค สร้างโรงเรือนเพิ่มเติม และการปลูกพืชหลังนา ส่วนใหญ่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งมีตลาดรับซื้อในพื้นที่ เช่น บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน และบริษัทก้าวหน้าโภคภัณฑ์จำกัด การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เกษตรกรปลูกขายเมล็ดและขายข้าวโพดพร้อมฝักหมัก โดยมีต้นทุนการผลิตต่อไร่เฉลี่ย สี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาท ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เกษตรกรมีรายได้ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ทั้งนี้ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อำนาจเจริญ ฝึกอบรมให้ความรู้การปลูกถั่วเขียวหลังฤดูทำนา เพื่อเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรหลังฤดูทำนา ถั่วเขียวเป็นพืชใช้น้ำน้อย ทนแล้งได้ดี การปลูกถั่วเขียวหลังนาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกร สร้างรายได้ให้เกษตรกรทั้งปี อีกทั้งเป็นการตัดวงจรศัตรูข้าว ช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาทสามให้เกษตรกร เพื่อเป็นกองทุนเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวไว้ใช้ในกลุ่ม โดยปลูกถั่วเขียวเพื่อผลิตอาหารสัตว์และขายเมล็ดถั่วเขียว จากการทำแผนธุรกิจ ต้นทุนการปลูกถั่วเขียวประมาณ สามพัน บาทต่อไร่ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวถั่วเขียวอายุ สี่สิบห้า วัน ตัดต้นสดจะได้ผลผลิตถั่วเขียวเฉลี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อรอบ เมื่อนำมาสับตากแห้ง ผลผลิตต้นถั่วเขียวแห้งเฉลี่ย ห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หกร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อรอบ จำหน่ายราคากิโลกรัมละ เจ็ด บาท กำไรเฉลี่ย เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่ต่อรอบ เกษตรกรบางรายขายเมล็ดถั่วเขียว มีตลาดรับซื้อราคาเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เพื่อนำไปแปรรูปเป็นวุ้นเส้น ผลผลิตต่อไร่เฉลี่ย สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ รายได้เฉลี่ย สองพันถึงสองพันสามร้อย บาทต่อไร่ หรือถ้าเกษตรกรนำมาผลิตเป็นอาหารสัตว์ ต้นถั่วเขียวสับแห้งใช้แทนกากถั่วเหลืองที่มีราคาสูง เป็นการลดต้นทุนอาหารสัตว์ และส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้หลังฤดูทำนา การขยายผลตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ผลักดันสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง หนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยการขยายจากหนึ่งหมู่บ้านไปอีกหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลเดียวกัน เพื่อมุ่งสู่ตำบลเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดอุบลราชธานี มีการขับเคลื่อนโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบห้า หมู่บ้าน และเป้าหมายที่จะดำเนินการในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีก ยี่สิบห้า หมู่บ้าน การดำเนินงานเป็นการค้นหาปัญหาจากหมู่บ้าน และส่งเสริมอาชีพตามความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและจะทำให้ชุมชนเข้มแข็ง จากการขับเคลื่อนโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เกษตรกรมีรายได้ครัวเรือนเฉลี่ย สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทต่อปี รายได้บุคคลเฉลี่ย เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทต่อปี ข้อมูลจากจปฐ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการเก็บข้อมูลรายได้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรกรมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมคิดเป็นร้อยละห้าแนวทางที่จะดำเนินการต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืน ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคม คือ เกษตรกรมีการวางแผนการผลิตอาหารสัตว์เพื่อใช้ในกลุ่ม ลดต้นทุนอาหารสัตว์ และขายให้กลุ่มเกษตรกรพื้นที่ใกล้เคียง บ้านป่าโมงเป็นอีกหมู่บ้านที่ขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ตามที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่ เกษตรกร และความต้องการของตลาดเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไป